สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองกำลังพันธมิตรอาหรับนำโดยกองทัพซาอุดิอาระเบียได้มีการยิงทำลายกลางอากาศโดรนติดระเบิดจำนวน เก้า ลำด้วยกันที่บอกว่าน่าจะเป็นของกบฏกลุ่มฮูตีที่อยู่ในเยเมนเป็นการปล่อยข้ามแดนหวังโจมตีเป้าหมายสำคัญในเมืองทางภาคใต้และก็ทางตะวันออกรวมถึงภาคกลางของซาอุดิอาระเบีย เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเนี่ยครับถูกเปิดเผยจากทางด้านพันเอกเตอร์กีอันมังกีโฆษกของกองกำลังพันธมิตรอาหรับซึ่งต่อสู้กับกลุ่มกบฏฮูตีที่บอกว่าอิหร่านนั้นเนี่ยเป็นผู้หนุนหลังแล้วอยู่ในเยเมนมานานกว่า เจ็ด ปี ก็บอกว่ากลุ่มกบฏฮูตีนั้นปล่อยโดรนติดระเบิดข้ามแดนเจตนานั้นก็คือโจมตีเป้าหมายพลเรือนและก็แหล่งพลังงานในดินแดนของซาอุดิอาระเบีย เบื้องต้นเรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยครับก็ยังไม่มีปฏิกิริยาต่อรายงานข่าวการโจมตีจากทางด้านกลุ่มกบฏฮูตี ซึ่งปกติแล้วเนี่ยครับเวลากลุ่มเหล่านี้ก่อเหตุสุดท้ายนั้นก็จะออกมา สมอ้างว่าเป็นฝีมือของพวกตนแต่ครั้งนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านกลุ่มกบฏฮูตีแต่อย่างใด กลุ่มกบฏฮูตีนั้นเนี่ยครับยิงขีปนาวุธแล้วก็ปล่อยโดรนติดระเบิดโจมตีโรงกลั่นน้ำมันแล้วก็โรงกลั่นน้ำทะเลเป็นน้ำจืดในซาอุดีอาระเบียเนี่ยครั้งล่าสุดก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้โรงงานผลิต น้ำดีเนี่ยนะฮะที่ผลิตจากน้ำเค็มมาเป็นน้ำจืดนั้นเนี่ยครับ ชื่อโรงงานว่ามันยาสเรฟก็ทำให้กำลังการผลิตนั้นลดลงชั่วคราว นอกจากนี้ยังเกิดเพลิงไหม้ศูนย์จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมของบริษัทน้ำมันอารามโกแต่ก็ได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย แต่จากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งผลกระทบนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นหนึ่งวันตลาดน้ำมันของโลกนั้นก็มีการปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นหลังจากที่กลุ่มกบฏนั้นได้เข้าทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของอารามโกที่ผ่านมานั้นเนี่ยกลุ่มกบฏฮูตีมักจะใช้วิธีการยิงจรวดแล้วก็ปล่อยโดรนติดระเบิดนั้นเนี่ยครับข้ามพรมแดนมายังซาอุดีอาระเบียหลายครั้งหลายคราแต่ว่าส่วนใหญ่นั้นจะถูกสกัดได้มีอยู่ครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยมีการปล่อยเข้ามาในพื้นที่ของสนามบินแล้วก็สร้างความเสียหาย ให้กับสนามบินพอสมควรครั้งนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยที่ผ่านมานั้นเนี่ยพันธมิตรอาหรับก็จับมือกันนะครับในการที่จะปราบปรามกลุ่มกบฏฮูตีที่อยู่ในเยเมนแล้วเรื่องนี้แหละครับเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมักจะโจมตีซาอุดีอาระเบียในเรื่องของมนุษยธรรมแล้วก็ทำให้ทางด้านซาอุดีอาระเบียนั้นไม่ค่อยพอใจสหรัฐมากนักและช่วงหลังนั้นซาอุดีอาระเบียนั้นก็เอาใจออกห่างจากสหรัฐไปเข้าด้วยกับจีนไปเข้าด้วยกับรัสเซียเช่นเดียวกันครับจากสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในยูเครนในรัสเซียนั้นเนี่ยครับซาอุดีอาระเบียนั้นก็ยังคงจะนิ่งเฉยกับสถานการณ์ดังกล่าวไม่ได้ทำตามในสิ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นร้องขอนอกจากนี้ ทางด้านอังกฤษนั้นเนี่ยครับส่งผู้นำเข้ามาเจรจากับซาอุดีอาระเบียในการที่จะขอให้ทางด้านซาอุดีอาระเบียผลิตน้ำมันเข้าสู่ตลาดโลกมากยิ่งขึ้นก็ได้รับการปฏิเสธเช่นเดียวกันครับ